เสี่ยงโชคทั้งทีสำหรับคนเกิดปีมะโรงเนี่ยนะครับเวลาจะเสี่ยงโชคไปไปการซื้อลอตเตอรี่สำหรับคนเกิดปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรงูใหญ่เนี่ยนะครับอยากจะถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างเนี่ยมีหลักของโหราศาสตร์จีนมาช่วยนะครับหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะต้องบอกว่ามีเรื่องของไปซื้อกับคนที่ดวงสมพงษ์กับเราดวงสมพงษ์กับเรานั้นมีสี่นักษัตรหรือมีสี่ปีที่อาจารย์แนะนำเลยนะครับว่าคุณควรจะไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสี่ปีนี้เป็นคนที่เกื้อหนุนและอาจจะสนับสนุนเราซื้อกับเขาอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างเลยนะครับนั่นก็คือคนเกิดปีมะโรงเช่นเดียวกับเรานะครับสองคนเกิดปีชวดนะครับหรือปีหนู สามคนเกิดปีวอกหรือปีลิงและสี่คนเกิดปีละกานะครับสี่ปีนี้สำหรับคนเกิดปีมะโรงปีมังกรนั้นคุณมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันเลยนะครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับสังคมเราทุกวันนี้คือโลกแห่งการแข่งขันเราต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจให้มีศักยภาพสูงสุดชื่อของเราชื่อของลูกหลานเรานั้นมันต้องฟังแล้วติดหูความหมายต้องดีเสริมโชคเสริมลาภให้มีสง่าราศีอักษรต้องดีความหมายก็ต้องดีด้วยใครที่เรียกชื่อเราเหมือนเขาอวยพรให้เราทุกๆครั้งยิ่งเรียกชื่อเราบ่อยๆเราก็ได้รับการอวยพรบ่อยๆเลยแล้วเราจะไม่โชคดีไม่ดวงดีไม่ดวงเฮงได้อย่างไรเช็คชื่อฟรีปรึกษาได้ฟรีส่งวันเดือนเวลาเกิดชื่อและนามสกุลให้อาจารย์ตรวจเช็คว่าชื่อที่คุณใช้อยู่นั้นเป็นมงคลเสริมดวงคุณหรือไม่มาที่ แอท ลัคกี้ ดอท เจ็ดแปดเก้า